ให้กับพระเอกหนุ่มนิสัยดี ในนามฮอตดี้ทวีศักดิ์เพชรบ้านแพง
สายลมมาผ่านตอง ทั้งใบตองกะคูหล่น หน้าหนาวมาฮอดแล้ว ฝนตกซ้ำกะสั่งลา กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์ มักม่วน ช่องแห่งข้อมูล ข่าวสาร สาระ และความบันเทิง มื้อนี้วันที่ 25 ตุลาคม 2565 กับบรรยากาศปลายฝนต้นหนาว ลมพัดมาวอยๆ เป็นช่วงออกพรรษาลาพระเจ้า ช่วงนี้ก็มีงาน มีเทศกาลบุญกฐิน หมอลำก็ออกไปออนทัวร์ ออกไปแสดง มีคิวงานยาวเหยียดกันเกือบทุกวง เมื่อคืนนี้ลุงศักดิ์ได้มีโอกาสไปเบิ่งหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นครั้งแรกของฤดูกาลนี้ที่มีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยียนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็อยากไปเบิ่งเวที เบิ่งเครื่องเสียง การโชว์ ว่าเป็นจั่งใด ที่ฤดูกาลนี้บอสโจเปลี่ยนใหม่เบิด ทั้งจอ LED ระบบเครื่องเสียง งานโชว์ แม้กระทั่งสคริปต์การแสดง ว่ากันว่าทุ่มทุนสร้างเกือบ 10 ล้านสำหรับฤดูกาลนี้ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้ไปเบิ่งมาแล้ว คลิปนี้สิมาวิจารณ์ระบบเครื่องเสียงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ระบบเครื่องเสียงเพิ่นเป็นจั่งใด ก็บอกไปก่อน ลุงศักดิ์บ่มีความรู้เรื่องเครื่องเสียง สิมาวิจารณ์ตามประสาคนเบิ่งหมอลำ เครื่องเสียงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงฤดูกาลนี้ ก็บอกว่าเสียงนุ่มบ่กระแทกหู แม้กระทั่งย่างไปใกล้ๆ ลำโพงก็ยังบ่รู้สึกรำคาญพี่น้อง ถ้าเฮาไปเบิ่งหมอลำ ถ้าตั้งใจฟังดีๆ บางวงก็มีแต่เสียงดัง กระแทกกระทั้น แต่บ่มีมิติของการนุ่ม เข้าใกล้ก็รู้สึกรำคาญหู ก็ว่าน่ะเนาะ หมอลำระดับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งเป็นหมอลำระดับต้นๆ ของเมืองไทยช่วงนี้ ถ้าบ่รักษามาตรฐานเจ้าของไว้ก็เสียชื่อหมอลำระดับต้นๆ ของเมืองไทย ถ้าคะแนนเต็ม 10 ก็ให้เต็ม 10 ไปเลยสำหรับเครื่องเสียงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถ้าไผยังบ่ทันได้เคยไปชมหน้าเวที ก็ไปสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ได้เลย แล้วก็มาเว้าให้ฟังแหน่ว่าเห็นตามที่ลุงศักดิ์ได้ยินได้ฟังมาบ่ บ่แม่นอวยเด้อพี่น้อง ได้ยินมาจั่งใดก็เว้าให้ฟังจั่งซั้น ถ้าได้ไปเบิ่งวงอื่นเดี๋ยวสิเอามาวิจารณ์ให้ได้รับชมรับฟังกัน ที่มาเว้าให้ฟังก็มี FC ที่ติดตามช่องลุงศักดิ์ถามในคอมเมนต์บอกว่า ไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแล้ว ให้เว้าให้ฟังแหน่ว่าระบบเครื่องเสียงเป็นจั่งใด เสียงดีบ่ฤดูกาลนี้ ก็มาเว้าให้ฟังพอหอมปากหอมคอ ถ้าผู้ใดเห็นว่าแตกต่างกว่านี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
แล้วไปน้อง เหมือนกันบ่ละเหมือนเดิมหรือเปล่า เหมือนกันบ่ละเหมือนเดิมหรือเปล่า มาเด้อเฮามาฟ้อนโทษนะ เมื่อถึงวันละ